กำลังพากันตำข้าวบอกข้าวเบือพี่น้อง ผู้ตำข้าวเบือก็ตำข้าวเบือ ผู้ย่องยานางก็ย่องยานาง
ขี้มือกัน
ยานาง อันนี้ยานางเก็บมาจากสวนนี่เด้อ แถวหัวแถวฮาวเฮานี่แหละ ข้าวเบือก็กำลังตำโปกๆ พี่น้องเอ้ย ทางผัก ทางพุ้นผักกำลังล้างผัก โอ้ ครบทีมนั้น ทีมเวิร์กชุมเจ้า แนวใดสิได้กินไวเฮ็ดเอาเลย มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากนำตะข่อยอยู่ไฮ่อยู่นาผู้ เบิ่งบรรยากาศแดด ทีมกันแดดก็ยังเอาบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ทางนี้ผัดปาดมังโมพี่น้อง เอ้า เจ้าสิกินมื้อนี้ เควินแซ่บบ่ ใส่เควิน ใส่ปิดมาดู แล้วแหละสุมเจ้าเอ้ย กุ้งเฮาทำความสะอาดเรียบร้อยเลย ได้ประมาณ 2 โลพี่น้อง ก็แต่หลาย อันนี้เครื่องแกงหน่อไม้เฮาเด้อ เอาเกียมเม็ดเหียมห้อยแล้วปะ พอสิพาไปเบิ่ง นอกจากก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งแล้วก็ยังมีแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้แล้วก็ปิ้งปลาพี่น้อง นี่ปลา ปลาเอามาแต่หนองตัวเขาสอนกุ้งหั่นแหละ ปลานิลหลายอีหลีพุ้น ประมาณ 2 โลเนาะเกด ปิ้งปลานี่ก็ประมาณ 2 โล หน่อไม้เฮาก็จักเหียมห้อยเลย จักหน่อยเฮาสิไปต้มเจ้า ไปต้มแล้วเฮาก็สิพากันแกง มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากเด้อ มา มาพี่น้อง บัดนี้เฮาสิก้อยกุ้งแล้วได้ ขั้นตอนแรกเฮาก็สิใส่หมากเผ็ดขั่ว อันนี้ขั่วเองเด้อซุมเจ้าเด้อ ซื้อหมากเผ็ดแห้งมาแล้วเฮาก็ขั่วเอง ต่อไปก็ใส่ข้าวขั่วพี่น้อง ข้าวขั่ว สองบ่วง ผักหอมเฮาก็หาได้ในไฮ่นานี่แหละ ผักหอมน้อยหนึ่งเจ้า ผักหอมบ่มี เอาปลาแดกคอเกตมาใส่
เอามาแม่สิพัน
ปลาแดกนี่เอามาแต่เฮือนเด้อซุมเจ้าเด้อ ปลาแดกตำ ปลาแดกฮ้านน้องไปให้แหละ ปลาแดกแซ่บ ให้ซุมเจ้าเบิ่งน้ำมัน น้ำมันสีแดงอ่องต้อง เฮาบ่ได้ใส่สารกันบอกกันบูด ต้มธรรมชาติ แต่เฮามีวิธีต้ม เอาปลาแดกลงไป ใส่โลดเฮ้ย ปลาแดกนัวบ่เค็มมันฮะ ตรงไม่น้อยนึง
เฮ้ย แกงหน่อไม้เขาสิใส่หยังเฮ้ย
เด้กระปุกก็เด้ เอากระปุกเอา เอาตัวใดกระปุกเอา พอดีหมด พอดี พอดีเป๊ะ ปลาแดกจ้ะ
เดี๋ยวแบบนี้ด้วย บ่ได้ตื่มน้ำอีกเด้
ไม่เป็นไรแมงวันเฮ้ย เอาอันน่ะบ่ ผักหอมใส่ตำหลังบ่ ผักหอมเฮาสิใส่ตำหลังเด้อซุมเจ้าเด้อ เฮาสิถ่ายบรรยากาศก้อยกุ้งอยู่ไฮ่อยู่นาให้เบิ่งก่อน ก็แบตเตอรี่ข่อยสิหมดแล้ว จักหน่อยสิบ่ได้เบิ่ง บักนาว บักเต้ ไปแม่ไปเอายอดอันน่ะเต้ ยอดมะกอก ยอดมะกอกก็เต็มอยู่ ຫັ້ນเด้ ป่งป้าเต็มต้น นางบ่เห็นบ่ ป้า ยอดมะกอกเต็มต้น สุมเจ้าเอ้ย เบิ่ง ข้อยสิถ่ายอันนั้น ถ่ายให้เบิ่งเด้อ ต้นมะกอกตัวข่อยเคยถ่ายเบิ่งอันนั้น เห็นบ่ ต้นใหญ่ๆ ฮะ ยอดอ่อนๆ มันเต็มต้นเลย มา มา มากลับมา ลองก้อยกุ้งเขาคือเก่า
แบบโบราณ
มือคือดำเลยเด้ ขะลนขะลนพี่น้อง ว้าว กุ้ง กุ้งใหม่ๆ สดๆ จากหนอง แต่ว่าเฮาบ่เลือก เลือกเพื่อสิแล้ว มันก็ตายแล้วดอก แต่ก็บ่เป็นหยัง กุ้งสด เอาเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากเด้อ ตอนกินอาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ สุมเจ้าเด้อ แบตเตอรี่หมด ขอโทษขออภัย เอาบรรยากาศก้อยกุ้งนี่แหละมาให้เบิ่ง ซีมเบิ่ง ซีม ซีม โอ้ย
ซีม
เอาแล้ว เบิ่งสิซีมเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้ข่อยซีม
แข้วมันสั่น แข้วมันบ่มี
แซ่บเลย
พอดีเป๊ะบ่
แล้วแต่คนแม่
โอ้ย นี่ลงกระปุกนะ
ฝากติดตามช่องทิพย์น้อยลอยลีลาหน่อยเด้อ ขอบใจหลายๆ ที่เข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ให้ มาพี่น้องมา มานี่ มาแกงหน่อไม้บัดนี้ ยำนานางข้าวเบื่อเฮาก็แล้วเรียบร้อยละ หน่อไม้เฮาก็จืดละ กำลังสิมาแกงเจ้าเอ้ย
พริกเอ้ย
ฝาเขียวลีจะนางนี่นางเอ้ย ได้ใจกูเลยนางบัดนี้ เสียดายแต่บ่ได้ใส่ผักคะ ผักคะบ่ได้พากันเอามาสุมเจ้า สิใส่ผักกะแยงอ่อนเอา นี่ผักกะแยงอ่อนกันเก็บมาแต่ถงนานี่ กำหนึ่ง น้ำยานางสะออนเลย เจ้าคนหมักได้เขียวๆ แบบนี้ ยองเอง ได้ใส่ ป้า นี่นี่พี่น้อง นี่นี่ ยอดมะกอกมาเลยนี่ กินกับก้อยกุ้ง ป้าตุ๊ ผู้ใดอยากได้เอาไปให้แม่เฒ่าขายสู หลายเลยยอดมะกอก
เอามาพี่เด้อ เฮ้ย เย็นแล้ว
นางเอามาพี่นาง
ผักแล้วเดี๋ยวเอาผักแล้วเอา
เอาสิปรุงใส่หม้อเลยสุมเจ้าเอ้ย แล้วก็จังไปข้าง เพราะว่าเตาไฟเฮาอยู่พู้น โอ้ย บ่สนใจ ฮอดยามละ น้ำยานางเขียวๆ พี่น้อง ตองลงใส่หม้อเลย อยู่ไฮ่อยู่นาพี่เด้อ เอาน้ำใส่อีก
บดีขมขม
พอดี
นะ
ออกก็ได้ ใส่เลยแบบนี้จ้ะ เก็บออกเลย
ไอ้บ่
เอาอีก เอาอีก เอาอีกจอกหนึ่งสิ สองคนละ ใส่เลยพี่น้อง อีกจอกหนึ่งพอดี เพื่อเขาเบื่อ
ยังเคี้ยวอยู่ ยังเคี้ยวอีก
ไปข้างบาทนี่ ลนก่อน เอาไปข้างใส่เตาเลยพี่น้องเลย ฝากติดตามช่องทิพย์น้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ ป้าเจ้าหม้อแกงหน่อไม้ กำลังตองปลาแดกใส่ ป้าปวดใจดีพี่น้อง ป้าฮ้อนฮ้อนฮ้อน สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว เอาผักกระแยงใส่แล้วได้บาทนี่ ป้าเจ้า
เอามันแกะออกจากแป้ง
หม้อ ใส่ได้ไหม ฟังเสียงหม้อพี่น้อง เอาลงเลย เอาผักกระแยงลงเลย ไปคุณเจ้า บัดนี้สุกแล้ว ไปติดตามตอนกินกันเลย บ่ไหวพี่น้อง ฮ้อนกระดอกพวก
โคตรอะไร
ไปไปไป ไปติดตามตอนกินกันเลยเด้อ
โอ้ย จานน่ะ เออ
ป้าแล้วล่ะสุมเจ้าพวก
จาน
ผักกับ
มา มา มา
ก้อยกุ้ง แกงหน่อไม้
ไม่เกี่ยวเลยเหรอ มาแม่
ต้องมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มีแต่พี่แต่น้องเฮาเองนี่ เฮือนใกล้บ้านเคียง ป้าตกสุดยอด เขายื่นใส่เลย บัดนี้สบหลบเลยเขาเฮ็ด
โอ้ย ปลาเนาะ
มา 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 เซา เซาปีกฮะ ป้าอยู่นั่นแหละ มากินข้าวก่อน มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากมากินนำแม่ทิพย์น้อยร้อยลีลาเด้อสุมเจ้า
เอานี่นะ นี่ข้างกลาง
มา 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 กายุมันถือติบข้าวมาบัด
โอ้ ถือไหน ไปหาเห็ดไหน
มันถือติบข้าวมานำ เสือเมฆเด้อนี่เจ้า เสือเมฆเด้อนี่ได้ มันออกมาแต่ละคนพู
บ่แม่น ทีมงานแมงจิกจันใหญ่เลยนี่ครับ
มาเด้อ มาเด้อ ป้า แกงหน่อไม้ น้ำยานางเขียวๆ พี่น้อง ผู้ผักกับก้อยกุ้งเฮา จัดไป จัดไปพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันหลายคนสุมเจ้า ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องทิพย์น้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อ
ฮัลโหล
ผู้ใดที่เข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ก็ขอให้โชคขอให้เฮงนะพี่น้องเด้อ ป้าโต
มาเฮ้ย
มา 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 มากินนำกัน มาเบิ่งใกล้ๆ
มา มา
กิน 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 แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง
กำลังกิน